อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลการ์ดนักฟุตบอลก็สอบถามกันเข้ามาได้นะจ๊ะอ่ะใบที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ครับก็เป็นตำนานของเนเธอร์แลนด์นะหรือฮอลแลนด์นั่นเองนะครับ Patrick Kluivert นั่นเอง Legend Series นะจ๊ะ นี่นะครับใบนี้นะฮะ อีกหนึ่งใบนะ Patrick Kluivert นะครับ เผื่อท่านใดเป็นแฟนของ อัศวินสีส้มนะฮะเนเธอร์แลนด์นะครับก็ ยินดีนะครับนะ นะครับเป็นพาดินีดอลลาร์ปี 2018-2019 นะ รุ่นนี้นะ สวยๆ อีกหนึ่งใบนะครับ อาจจะเป็นใบแบบคลาสสิกนะ อาจจะแบบไม่ได้มีสีสันอะไรมากนะครับ ในตัวการ์ดเนาะนะเผื่อท่านใดชื่นชอบ แล้วก็ สนใจอยากจะเก็บแบบสไตล์อย่างนี้ก็ยินดีให้บริการนะครับนะก็เข้ามาสอบถามมันเข้ามาได้นะครับนะของผมมันจะมีการหลากหลายรูปแบบนะครับ ครับก็สอบถามได้สนใจนักเตะคนไหนก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะจ๊ะนะครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะก็ขอตัวไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ